ลัคนาราศีธนู ดาวตัวตนเป็นเกษตร เสน่ห์แรงมาก ดาวความรักเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน แต่มีช่วงที่มีมาตรฐานเป็นประและนิด ทำให้คนรักมักคิดเยอะคิดมากง่าย ขี้หึงหวง ขี้หวาดระแวง ยิ่งคุณมีเสน่ห์แรงจัดๆ คนรักก็ยิ่งคอยจับผิด ให้ระวังจะผิดใจกันเรื่องบุคคลที่สามไว้ด้วยค่ะ ด้านคนโสดสนิท ดาวความรักเกิดใหม่ จะย้ายออกจากภพเรือนอริ แล้วเข้าสู่ภพเรือนความรัก มีเกณฑ์พบรักจากการที่เพื่อนฝูงแนะนำมา หรือได้เพื่อนมาเป็นแฟน เดือนนี้มีเกณฑ์ได้แฟนสูงมากค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มีไว้ให้อ่านอยู่ที่ ไลน์ นะคะ สามารถทัก ไลน์ มาถามกันได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ โดยจะแบ่งเรื่องราวความรักออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะ ก็คือคนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะดูดวงการงานการเงิน มีคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีนะคะ สงสัยว่าควรดูคลิปไหน คุณสามารถดูทั้งสองคลิปประกอบกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ทราบก็ดูคลิปเดียวไปนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูทั้งสองคลิปประกอบกันแล้ว มันมีความย้อนแย้งกันนะคะ ไม่ตรงกัน ตรงนี้คงต้องให้คุณใช้วิจารณญาณเอานะคะ มันเป็นดวงโดยรวม มันไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาดวงของคุณโดยละเอียดเลยก็มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวธนูลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าธนู ดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส สถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมีน เป็นภพเรือนพันธุ ภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐาน ภพเรือนแห่งการมีชีวิตที่มั่นคง ดาวประจำตัวมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี มักที่จะมีเสน่ห์แรงจัดๆค่ะด้านดาวความรักคือดาวพระพุธ เดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สถิตอยู่ที่ราศีกุม ก็เป็นภพเรือนที่ดีนะคะ เป็นภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูง การเดินทาง การท่องเที่ยว ดังนั้นใครก็ตามที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวกับคนรักคนคุยของคุณค่ะ แต่สำหรับคนโสดสนิทเนี่ย ในช่วง สิบ วันแรกของเดือนเนี่ย อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสเด่นๆเท่าไหร่ เพราะว่าดาวปุตตะ ซึ่งคือดาวพระอังคารเนี่ย ยังสถิตอยู่ที่ภพเรือนอริอยู่ ดังนั้นถ้าคุณเจอใครคุณอาจจะไม่ได้ถูกใจเขา แต่เขาอาจจะถูกใจคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์แรงมากๆนะคะ คนโสดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ดาวปุตตะย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนปัตตนิภพเรือนความรักของคุณก่อน ซึ่งวันที่ สิบสอง มีนาคมก็ย้ายแล้วค่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดความรักใหม่ๆ แล้วก็เจอคนที่ถูกใจได้ซึ่งในตอนนั้นดาวความรักก็จะย้ายมาอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นภพเรือนพันธุ แต่ว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเจอใครบางคนจากสังคมเพื่อนฝูง ในช่วงตั้งแต่ สิบ วันแรกของเดือนแล้ว เพียงแต่คุณยังไม่ได้สนใจค่ะ คุณจะมาเริ่มสนใจในช่วงวันที่ สิบสอง เป็นต้นไป ซึ่งตรงนี้แหละอาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้ หรือคนที่เพื่อนแนะนำมาก็ได้ คุณจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ แรกๆเนี่ยคุณก็ไม่อยากจะเสียเพื่อน หรือว่าเออยังไม่ได้ถูกชะตาเท่าไหร่ แต่พอได้รู้จักมากขึ้น แล้วเขาก็พยายามมากขึ้นที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณ คุณจะเริ่มเปิดใจ ก็ทำให้คนโสดมีโอกาสที่จะมีแฟนได้ในช่วงปลายปลายเดือน ดาวความรักก็ยังเดินดีถึงแม้จะย้ายภพเรือน แต่ก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ อันนี้คือปลายเดือนสิ้นเดือนเลยนะคะ ก็แปลว่ามีโอกาสจะเจอเจอกับความรักเกิดใหม่ที่เกิดจากเพื่อน หรือว่าคนที่เพื่อนแนะนำมาส่วนคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว มีจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะคุณจะเสน่ห์แรงมาก ในขณะที่คนรักในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนเลย คือประมาณวันที่ สามสิบ เนี่ย ดาวความรักสถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดีก็จริงอยู่ แต่มีมาตรฐานเป็นประเป็นนิด ทำให้เขาจะขี้หึง ขี้หวง ขี้จุกจิก ขี้หน่อยขี้หวาดระแวงได้ง่าย แล้วตัวคุณเองก็มีเสน่ห์ ตัวคุณเองก็มีโอกาสได้ไปพบปะสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆ แล้วบางทีคุณก็อาจจะหลงระเริงลืมไปว่าตัวเองมีแฟน แล้วก็อาจจะทำตัวเป็นโสด แต่จริงๆคุณอาจจะไม่ได้มีอะไรกับใครก็ได้ อาจจะไม่ได้คิดวอกแวกนอกใจแฟนเลย แต่ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์เอง ก็จะมีคนเข้ามาวอแวร์ได้ง่ายๆ คุณอาจจะไม่ได้วอกแวก แต่คนรักของคุณเขาก็จะหวาดระแวงอยู่ดี ดังนั้นช่วงเวลานี้ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีจะเสน่ห์แรงจัดจนแฟนหึงเลยทีเดียว คุณไปไหนมาไหนคุณก็ต้องคอยบอกแฟน หรือเอาแฟนไปด้วยได้ยิ่งดี เขาจะชอบ เขาจะรู้สึกว่าคุณให้คุณค่าเขาให้เกียรติเขา ตรงนี้ก็จะยิ่งเป็นตัวช่วยที่ทำให้ความรักเนี่ยปัญหามันน้อยลง หรือถ้าให้เขาไปด้วยไม่ได้ คุณก็ต้องคอยบอกเขาตลอด คอย report คอยรายงานเขาตลอด คอยแชร์โลให้เขาเห็นตลอดว่าคุณอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เขามั่นอกมั่นใจในความรักมากขึ้น มั่นอกมั่นใจในตัวเขาเองมากขึ้น เพราะมันมีเกณฑ์ว่าคนรักจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ในช่วงเวลาดังกล่าวที่บอกไป ก็จะทำให้หึงหวงหวาดระแวงได้ง่าย แต่ถ้าคุณ control ตรงนี้ได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ จริงๆเดือนนี้ไม่ได้ดูว่ามีปัญหาหนักอะไรเลย ก็เป็นเดือนที่ดี อยู่ที่ว่าคุณ control หรือเปล่า เพราะบางทีคุณจะมีเกณฑ์เดินทางบ้างล่ะ มีเกณฑ์ไปงานสังคมที่เอาแฟนไปด้วยไม่ได้ ซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้แฟนหึง และเขาก็อาจจะคิดว่าคุณละเลย คุณไม่ค่อยใส่ใจเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแบ่งเวลาให้ถูกต้อง เข้าสังคมก็ต้องเข้า เดินทางก็ต้องไป แต่แฟนก็ต้องดูแลนะคะ ถ้าดูแลตรงนี้ดีๆ ไม่มีปัญหาอะไร เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทกันก่อนเลย ไพ่ตั้งต้นขึ้นมาเนี่ยก็คือไพ่ของคนมีเสน่ห์จัดๆเป็นไพ่ประจำตัวของคุณเลย ดังนั้นช่วงเวลานี้สวยหล่อเลือกได้จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาขายขนมจีบ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คุณรู้จักมาอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพื่อนฝูงกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่คุณเคยเห็นหน้ากันมาก่อน ไม่ใช่คนใหม่อะไรนะคะ ซึ่งจะเข้ามาสานสัมพันธ์แบบเรื่อยๆมาเรียงๆ แต่ก็เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ช่วงต้นคุณอาจจะไม่ได้รักไม่ได้ชอบ ไม่ได้รู้สึกถูกอกถูกใจไม่ได้ตรงสเปค แต่ความสม่ำเสมอของเขา แล้วก็เพื่อนเชียร์ด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้คุณเริ่มเปิดใจ จึงมีโอกาสที่จะก่อเกิดความรักใหม่ๆได้ในช่วงปลายปลายเดือน เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันมีมิติใหม่ คือเขาอาจจะไม่ได้ตรงสเปคคุณเท่าไหร่ แต่พอคุณเปิดใจคุณจะค้นพบว่าเออมันมีนิสัยอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากัน รูปร่างหน้าตาช่างมัน ไม่ตรงสเปคช่างมัน แต่นิสัยหลายๆอย่างมันไปกันได้ แล้วเพื่อนสนับสนุนมันก็ยิ่งทำให้เราใจชื้นว่าเออคนนี้เขาก็เป็นคนดีนะ ไม่งั้นเพื่อนคงไม่สนับสนุนหรอก มันก็เลยทำให้คุณมีความสบายใจ ความรักความสัมพันธ์จึงก่อเกิดได้ง่ายขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนแล้วก็สามารถที่จะเรียกว่ามีแฟนได้เลยเหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดสนิทเดือนนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ความรักของคุณสุกงอมแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เต็มที่แล้วนะ ตัวคุณก็มีเสน่ห์แรงจัดๆ ทำให้เขาเนี่ยหันไปหาคนอื่นไม่ได้เลย แม้ว่าเขาก็มีเสน่ห์เหมือนกัน แล้วก็มีคนเข้ามาวอแวร์เขาเหมือนกัน แต่เขาจะไม่วอกแวกเลยในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ต้องการที่จะให้สถานะคุณได้เป็นแฟนสักทีแล้ว แต่ตัวคุณเองดูยุ่ง ดูมีการเดินทาง หรือว่าอาจจะมีงานสังคมที่ทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเจอเขาเท่าไหร่ แต่เขาก็รอคอยคุณอยู่ แต่บางทีเนี่ยถ้าคุณละเลยเขามากเกินไปเนี่ย เขาก็อาจจะทำอะไรเพื่อเรียกร้องความสนใจคุณเหมือนกัน เพราะไพ่ Chariot เนี่ยแปลว่ามันมีความขัดขัดกันอยู่ แต่ไพ่ Chariot เนี่ยมันมาพร้อมกับไพ่ดีๆ ท่ามกลางไพ่สวยๆเต็มไปหมดเลย ทั้งไพ่สิบเหรียญ ทั้งไพ่ ราชินีถือเหรียญเนี่ยยังจบด้วยไพ่ Empress อีก แปลว่าความรักที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นความรักของคุณมาถึงจุดที่ดี มาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากคนคุยไปสู่การมีสถานะที่ชัดเจนได้แล้ว แล้วเขาก็พร้อมแล้วด้วย อยู่ที่ว่าคุณพร้อมหรือเปล่า เพราะตอนนี้คุณจะเริ่มมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณก็มีตัวเลือกเยอะเพิ่มขึ้นนะ กับการที่คุณได้ไปเจอสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆ คุณก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาวอลแวร์คุณ แล้วถ้าคุณไม่ได้ปักใจอยู่กับคนคุยเดิมของคุณมากพอ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะไปคุยซ้อน ซึ่งก็ไม่ได้แนะนำอะนะคะ คุยกับใครก็คุยไปทีละคนดีกว่า แต่ถ้าคุณไม่คุยซ้อนแล้วคุณปักใจกับคนคุยเดิมของคุณมาเนิ่นนานแล้ว เดือนนี้เป็นโอกาสอันดีที่ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากการเป็นคนคุยไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้แล้วค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ สถานการณ์คือคุณยังมีเสน่ห์ต่อคนรักอยู่มาก เดือนนี้เขาอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ อาจจะมีของขวัญของกำนันมาให้ด้วยซ้ำ แต่ดูเขาอึดอัดดังนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะดูแลเอาใจใส่เขาน้อย หรือว่าสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้เนี่ยเขาต้องการสิ่งตอบแทน เพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ได้รับรู้ตรงนั้น คุณอาจจะเอาเวลาไปยุ่งอยู่กับการเข้าสังคม ยุ่งอยู่กับการเดินทาง จนทำให้คุณใส่ใจคนรักน้อยลง โดยที่คุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวก็ได้ แต่คนรักเนี่ยพอเขามีเกณฑ์คิดเยอะคิดมากเนี่ยอะไรเล็กนิดๆหน่อยๆที่คุณละเลยเนี่ยเขาจะคิดเยอะ เขาจะรู้สึกได้เยอะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่าดาวความรักมันมีมาตรฐานอ่อนแรงไปหน่อยในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปนะคะ แต่เขาก็รักคุณดีมากนะ แล้วตอนที่ดาวความรักมันอ่อนแรงเนี่ยเขาก็กุมตัวคุณอยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมาจุกจิกกับคุณเยอะจนบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันอบอุ่นจนมันร้อนเกินไป แล้วก็อาจจะรำคาญได้ ต้องระมัดระวังความหงุดหงิดความรำคาญที่คุณไปทำใส่เขา จะทำให้เขาน้อยอกน้อยใจเกิดเป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้เนี่ยมีภาพไพ่ของการขัดขัดกัน มีภาพไพ่อัศวินดาบคือการหัวร้อนหัวเสียใส่กัน ดังนั้นอย่าให้มันก่อเกิด แต่ถึงแม้ว่าถ้ามันเกิด ถ้าแม้ว่ามันจะมีการหัวร้อนหัวเสียใส่กัน ก็ดูว่ายังสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อยู่ดี เพราะว่าได้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ของการเดินวนเป็นวงกลมด้วยกันทั้งคู่ ยังไงซะก็ยังต้องหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็คืนดีกัน แล้วก็จะเป็นความรักที่หวานชื่นในช่วงปลายปลายเดือนด้วย แต่ถ้าคุณจะไม่มีการขัดอกขัดใจ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลย จะดีกว่า ซึ่งตรงนี้คุณควบคุม control ได้ คือตัวคุณเองรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยจะคิดเยอะคิดมากขี้นอยเก่ง ดังนั้นเวลาจะทำอะไรก็คิดถึงเขาให้เยอะๆ เวลาจะไปไหนมาไหนถ้าไม่มีเขาไปด้วยเนี่ยก็พยายามที่จะโทรบอกเขารายงานเขาตลอดเพื่อทำให้เขามั่นอกมั่นใจ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยและความสัมพันธ์ก็จะได้ดีตลอดทั้งเดือนค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก อีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมป อีบุ๊ก ค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมป อีบุ๊ก เก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ